เอาล่ะก็ขอสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Among Us กัน Among Us เนาะ แบบนี้โอ้สีชมพูเดินผ่านคิดว่าใครเป็นล่ะ ไม่ไม่ไม่เราจะไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น อย่าเข้ามานะเว้ยไอ้ชมพู ตอนนี้เราห้ามไว้ใจใครเด็ดขาด การที่เราไว้ใจใครแสดงว่ามันผิดว่าหันเลย โอ้ อ๋อสีชมพูเดินผ่าน ชมพูเดินผ่านอะไรไม่เนี่ย ห้องไฟเหรอ เดี๋ยวจะดักรอฆาตกรก่อน หรือไม่เราก็ถูกฆ่า เชี่ย โอ้ my god เอาจริงดิ เราเป็นแค่วิญญาณว่า โอ้ shit ไม่ใครเห็นไหมวะเนี่ย โอ้ไงสีม่วง สีน้ำตาลตายอีกแล้วเว้ย
โอ้ยคนตายเยอะว่ะ
เจอศพสีน้ำตาล ผมเจอศพสีน้ำตาล ตอนผมเดินมากับพวก พวก สามคน
อยู่เจอศพอยู่ตรงไหนเจอศพอยู่ตรง น้ำตาผมฆ่าเองคนที่เหลือ
สี ชมพูฆ่าแน่เลย
ฆ่า เราเล่นสองเครื่องเรารู้ ผมคิดว่าสีเขียวเปลี่ยน ผมผมไม่เห็น
เห็นอะไรผมเดินมากับคุณนะ ผมโดนขังอยู่ในห้องครัว
ชมพูแม่งก็ เกินจับมารวนที
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกสีเขียวไม่ใช่หรอกผมรู้สีเขียวมันก็เป็น
ใช่ ว่าแล้วผมไม่เห็นมันอยู่เลย ผมเห็นแต่ ทุกคนแต่ไม่เห็นสีเขียว
คาละหมด
ผมโดนขัง
ไหน
ไม่เห็นสีเขียว ผมเห็นทุกคนแต่ไม่เห็นสีเขียวจะคิดเป็น
ผมอยู่ในห้องครัวครับฮัลโหลผมอยู่ในห้องครัว ผมโดนขัง
มือเข้ามา
คุณอยู่ในห้องครัวจริงเหรอผมวิ่ง
ไอเดียมาเป็น กับผม โอเคไหม เดี๋ยวออกจากที่ เพลงโหวตออก เอ้ยโดนโหวตออกสักทีเว้ย
โอ้ my god
เอ๊ะ อ้าวเขียวขี้เขียวคิกมันไม่มีห้องเลยค่ะ สีเขียวคิก
อะไรผมไปตามสีแดงครับฮัลโหล
โอเค
ใช่ สีเขียวตามผม
สีเขียวมันบอกว่าตามสีแดงจะเป็นถึง
ใช่ใช่ใช่
เวลาด่วน
เขาบอกผมว่าไปไหนดีดีผมก็เลยบอกว่าไม่รู้ไม่รู้
ผมไม่ฟังไม่ขึ้นเลยก็บอกว่าอยู่ในห้องอาหาร อันนี้คนละยานกันอันนั้นยานราคา
ไม่ไม่เขาอยู่ในห้องที่มันมีแสงอ่ะ เขาอยู่ในห้องที่มันมี พวกพัดลมที่มัน ขับเครื่องขับอ่ะ นั่นแหละไอ้เขียวเจอในเครื่องขับผมรู้
ไม่โหวตสีอะไรอ่ะ ห้องเลือดบัตรห้องเลือดบัตร แต่ยานี่มันไม่มีพัดลม เพราะว่าดำเป็นแดงมันเป็นน่าสงสัย
โหวตสีอะไร
มันมีอะไรแอร์
ล้อเล่นผมผมบอกผมพูดผิดผมบอกว่าเครื่องขับอ่ะ เครื่องขับที่มันมีแสงไฟตื้อตื้อแล้วมันแสงไฟอ่ะที่มันจะต้องระวังไว้เติมน้ำมันด้วย
ไม่ เดี๋ยว
เอาเราก็สวัสดีทุกคนเลยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมาก อีกไม่นานมันก็จะหมดแล้ว แล้วก็ เราจะต้องออกไปแล้วเพราะว่าอาจจะถึงสิบห้านาทีแล้วก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ ไม่รู้ว่าจะถึงกี่นาทีกัน แต่ก่อนอื่นเลย ขอพูดกับไอ้วิญญาณนี้ได้ไหมวะ อืม ใช่ใช่ใช่ ถ้าเวลาออดเกมแล้ว ก็ก็ขอกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ถ้าใครชอบ นะ ปกติแล้วก็จะไม่หล่นวันจันทร์ถึงศุกร์เพราะว่าไม่มีการบ้านเยอะ เดี๋ยวเจอกันใหม่